สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เราย้ายน้องมรกตมาแล้วครับมาลงงานแล้วนะฮะ วันนี้จะไปทำชั่วโมงครับไปงัดต่อกันครับทุกคน โอ้ อันนี้ก็ออกมาตอนเที่ยงเลยครับ บรรยากาศหนาวเริ่มหนาวมาแล้ว นี่งัดอยู่หลังซีเจนี่แหละครับ ใกล้ๆบ้านเรานะอยู่ในอำเภอ อยู่ในอำเภอเลยครับ รถก็จะเยอะๆหน่อย ไม่รู้วันนี้พี่มิมน่าจะได้ขับไมคโครมั้งวันนี้ มิมล้อเหล็กลงมือเองเลยเดี๋ยวผมย้ายมาก่อน ไปเดี๋ยวไปหน้างานกันเลยครับ นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าตรงนี้แหละ คือแคบใช่ละ แคบไหม ก็ไม่แคบเท่าไหร่นะ ไม่รู้ติดสายไฟหรือเปล่าไม่น่าติดครับ น่าจะมางัดต่อในบ้านนะครับผม ติดสายไฟมาเนาะ โอ้สบายสบาย ไม่ติดไม่ติด นี่แหละหลังนี่แหละ สายไฟตัวนี้ โอเค ถึงแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวลงเลยครับ เบาๆนะลูกพี่ <coughs> โอ้ย รู้สึกว่าไม่ค่อยสำบายบันไดครับพี่น้อง อันนี้ น่าจะ เกือบเดือนแล้วครับที่ไม่ได้ลงงานครับ ชืบ เอ้ย รู้สึกเสียวๆนิดหน่อย โอ้ยสวิงมามันจะถึงสายไฟหมดละ น่าจะสวิงต้องสวิงไปทางนู้นนะ อ่า ได้ยังได้ยัง พี่เมมข้า คำไหนคำ คำตรงนี้บ่ บ่บ่บ่คำเล็กเลยคำเล็กเลย อันนั้นมันจะมันจะมันจะยุ่ย บ่ให้เพื่อนคำเล็กนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผ่าใบมันจะยุ่ยนะ บ่ฮู้ล่ะ มันเคยน็อตน็อตมันมันเหมือนจะหลุดอะ ได้อยู่ ไม่ยุ่ยหรอก โอเค ไปเดี๋ยวจอดรถก่อน นี่ครับ ถึงหน้างานแล้ว มาเดี๋ยวพาไปดูหน่อย เสมิมลงมือเองเลยครับงานนี้ อันนี้เราก็มาถมดินปีที่แล้วนี่แหละเพราะว่าถมน่าจะถมทางทับตอนะครับ เราต้องเอาตอออกก่อน มาขุดตอออกครับ เพราะเรามาถมดินทับตอไว้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องมาเอาตอออกครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เวลาถมดินถมอะไรเนี่ยเราต้องมาเอาตอออกนะครับ หรือใครจะสร้างบ้านหรือสร้างอะไรก็ช่าง จะมาสร้างทับตอไม่ได้นะครับ มันเป็นอาถรรพ์ นั่นแหละอีกตอนหนึ่ง แต่เขาจะทำบ้านทำอะไรเนาะแล้วเขาจะถมที่ก็ห้ามถมทับตอนะครับ มีบางคน ก็ไม่เชื่อนะครับบางคนก็เชื่อครับ แต่ผมนี้ ก็เชื่อนะเห็นเขาเชื่อก็ต้องเชื่อตามเขาแหละ บางทีมันก็อาจจะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ เวลาจะทำอะไรก็ต้องงัดตอออกครับ จะสร้างบ้านสร้างอะไรห้าม ผมตอทับบ้านเลยนะครับ มีหลายคนครับที่ สร้างบ้านทับตอแล้วก็ต้องรื้อบ้านทิ้งแล้วก็ มาเอาตอออกครับ <laughs> มีหลายคนเหมือนกันนะ มันจะว่าเขาก็ก็จะว่าไม่สบายบ้างแหละเป็นนั่นเป็นนี่บ้างแหละ หมอดูก็ทักบ้างแหละอะไรเงี้ย ห้ามเลยครับห้ามเลยแต่คนจีนก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยเชื่อ ก็อย่างว่าเลยครับ คนเรามันเชื่อไม่เหมือนกันครับ ตอใหญ่เลยครับ มันเป็นอาถรรพ์ ครับ ตอใหญ่ด้วย โอ้ข้างล่างเป็นดินสมองนะนี่ ดินสมองครับ โอ้ถ้า ใช้คนมาขุดนี่ก็ ผมแม่นเป็นอาทิตย์คุณบอก แมคโครดีกว่าครับเพื่อความรวดเร็วและว่องไว ตัดรากก่อน งัดตอต้องตัดรากซ้ายขวาซ้ายขวานะครับถึงจะงัดง่าย ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ บางคนนี่งัดเอางัดเอาเลย มันก็ไม่ออกนะครับ นี่ เป็นไง นี่ตัดรากตัดอะไรออกปุ๊บก็งัดง่ายครับ ถ้าเขาเอาคนตัดนี้จะเอาอะไรยกขึ้นถามก่อน โอ้แจ๋ว ก็เรื่องนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเอาออกได้ก็เอาออก ถ้าคิดจะสร้างบ้านสร้างอะไรเนาะ เอาออกจะดีกว่าครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ